โอเคเรียบร้อยอยู่ในท่าพร้อม มือซ้ายจับคลิปมือจับดินสอแบบ Smart Brain นิ้ววางไว้ที่จุดกึ่งกลางที่สำคัญนั่งหลังตรง <laughs> จุดกึ่งกลางไว้ใต้ข้อได้โอเค เพิ่มแปดข้างบนหนึ่งเม็ดข้างล่างสามเม็ดรวบเข้าพร้อมกันลดห้านิ้วผอมนิ้วผอมปัดขึ้นฟึบอ่านิ้วค้างไว้ได้สามเพิ่มสี่ปัดขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ปัดขึ้นไม่ได้ก็แตะเม็ดบนนึกถึง ถึงอะไร นึกถึง แตะก่อนแตะเม็ดบนก่อนปิ้งนึกถึง หุ้น
หนึ่ง
ส่วนของสี่คือหนึ่งข้างบนหนึ่งเม็ดนะข้างล่างหนึ่งเม็ดปัดลงพร้อมกันฟึบอ่านิ้วค้างไว้ได้เจ็ดเซตศูนย์ตอบ
หนึ่ง เจ็ด
ถูกต้อง ตรงนั้นแหละ <laughs> เจ็ดฟึบอ่า เยี่ยมไม่ต้องกดแรงเดี๋ยวหนังสือเจ็บ <laughs> เขียนเบา พร้อม เพิ่มสองนิ้วชี้ไปตรงกลางถ้าพร้อมตรงกลางตรงกลางอยู่ตรงไหนอ่าเพิ่มสองนิ้วอ้วนปัดขึ้นนิ้วค้างไว้ได้สองเพิ่มหนึ่งนิ้วอ้วนปัดขึ้นค้างไว้ได้สามเพิ่มสี่ปัดขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ปัดขึ้นไม่ได้แตะเม็ดบนนึกถึงหุ้นส่วนของสี่คือ ถูกต้องปัดลงพร้อมกันฟึบเซตศูนย์ตอบ
หนึ่ง เจ็ด
ถูกต้องเก่งมาก